ปารีส เมืองแห่งแสงสว่าง เมืองแห่งความรัก เมืองแห่งความฝัน แต่เบื้องหลังหอไอเฟลที่ระยิบระยับ และเสียงสวดมนต์ของศิลปินข้างถนน ริมฝั่งแม่น้ำแซน ยังมีอีกด้านหนึ่งที่ไม่ค่อยมีใครเห็น เงาที่ทอดยาวไม่ปรากฏบนโปสการ์ด และไม่เคยถูกกล่าวถึงในหนังสือนำเที่ยว ท่ามกลางพิพิธภัณฑ์ และบุติกหรูหรา มีผู้คนที่เดินเตร่ไร้จุดหมาย แบกชีวิตทั้งหมดไว้ในถุงพลาสติก บางคนนอนบนม่านนั่งในสวนสาธารณะ ใต้สะพาน หรือหน้ากระจกร้านค้า ซึ่งแสดงให้เห็นโลกที่พวกเขาไม่สามารถสัมผัสได้ นี่คือเรื่องราวของพวกเขา ผู้ที่อาศัยอยู่บนขอบของความฝัน ผู้ที่ไม่มีกุญแจ ไม่มีที่อยู่ ไม่มีหลังคา ในเมืองที่ทุกคนเชื่อว่าเป็นของทุกคน พวกเขาเป็นผู้ที่ถูกยึดครองมากที่สุด นี่คือปารีสจากมุมมองที่ไม่ค่อยมีใครพูดถึง นี่คือเรื่องราวของคนไร้บ้านในเมืองแห่งแสงสว่าง ข้อมูลทางการระบุว่ามีคนมากกว่า สามพัน คนนอนบนถนนในปารีสทุกคืน แต่จำนวนจริงมักจะสูงกว่าที่เขียนไว้เสมอ บางคนซ่อนตัวในที่จอดรถจำนวนมากในทางเดินของสถานี หรือในเต็นท์ชั่วคราวที่ตั้งขึ้นริมฝั่งแม่น้ำ การไร้บ้านไม่ได้เป็นเพียงใบหน้าเดียว พวกเขาเป็นผู้ชายที่หลากหลาย ผู้หญิง ทั้งเด็กและผู้ใหญ่ คนในท้องถิ่นและผู้อพยพ พวกเขามาจากทุกวิถีทางของชีวิต บางคนสูญเสียงาน บ้าน หรือสัญชาติของพวกเขา ทุกตัวเลขคือเรื่องราว ทุกสถิติคือชีวิต ซึ่งระบบกำลังลืมเลือนไปอย่างช้าๆ ในประเทศที่รับประกันสิทธิในการมีที่อยู่อาศัย ในรัฐธรรมนูญของประเทศนั้น ช่างน่าขัน ในปารีส การไร้บ้านไม่ใช่แค่ปัญหาสังคมอีกต่อไปแล้ว แต่มันเป็นบาดแผลรวมหมู่ที่เปิดกว้างปิดตาย ด้วยเสียงในเมือง และการทำงานประจำวัน บนกระดาษ ระบุที่พักพิงของปารีส ดูมีแนวโน้มดี มีศูนย์ฉุกเฉิน บ้านพักชั่วคราว โปรแกรมช่วยเหลือสังคม แต่ความเป็นจริงบนพื้นดินกลับบอกเป็นอย่างอื่น ที่พักพิงหลายแห่งเปิดให้บริการเฉพาะตอนกลางคืนเท่านั้น ในตอนเช้า ผู้อยู่อาศัยต้องออกไป กลับไปอยู่บนถนนพร้อมถือเข้าของทั้งหมดของตน ทุกคืนพวกเขาต้องเข้าคิวอีกครั้ง ต้องภาวนาว่าจะมีสถานที่ ในคืนนั้นจำกัด ความจุความต้องการที่ซับซ้อน และเจ็บปวดที่สุด การสูญเสียศักดิ์ศรีความเป็นมนุษย์ ศูนย์พักพิงบางแห่งไม่เป็นมิตรกับผู้หญิง บางแห่งแยกครอบครัว ตามอายุหรือเพศ บางแห่งถึงกับปฏิเสธคนที่เลี้ยงสุนัข แม้ว่าสำหรับคนไร้บ้านหลายคน สุนัขเป็นครอบครัวเดียวของพวกเขา นักสังคมสงเคราะห์มีเงินไม่พอใช้ และภาระที่เพิ่มมากขึ้น พวกเขาทำได้แค่อดรอยร้าวในวิกฤตเท่านั้น ไม่สามารถแก้ปัญหาได้ ระบบศูนย์พักพิงไม่ใช่ทางแก้ปัญหาในระยะยาว แต่เป็นการเลื่อนการล่มสลายครั้งใหญ่กว่ามากออกไป หากไม่มีการปฏิรูปโครงสร้าง หากไม่มีที่อยู่อาศัยทางสังคมที่แท้จริง ศูนย์พักพิงจะกลายเป็นห้องรอสำหรับความสิ้นหวัง เมื่ออุณหภูมิในปารีสลดลงเหลือศูนย์ เมืองจะรู้สึกเงียบสงัดอย่างน่าขนลุก ผู้คนพักพิงในบ้านของพวกเขา ห่มด้วยเสื้อโค้ทหนาและผ้าพันคอ แต่สำหรับผู้ที่ไม่มีศูนย์พักพิง ฤดูหนาวเป็นเรื่องของชีวิตและความตาย หรือปัญหาทุกปี คนไร้บ้านหลายสิบคน เสียชีวิตจากภาวะอุณหภูมิร่างกายต่ำกว่าปกติ พวกเขาพบพวกเขาบนม่านนั่ง ในสวนสาธารณะ ใต้สะพาน หรือบนขั้นบันไดร้านค้า บางครั้งร่างกายของพวกเขาแข็งทื่อ ห่อด้วยพลาสติก หรือกระดาษแข็ง รอเจ้าหน้าที่มาพร้อมผ้าห่ม และสายเกินไปแล้ว บริการฉุกเฉิน หนึ่งหนึ่งห้า สายด่วนช่วยเหลือคนไร้บ้าน มักจะยุ่ง มีสายเข้ามาหลายพันสายทุกคืน ฤดูหนาว ขอเตียงฉุกเฉิน แต่ที่พักพิงเต็ม เจ้าหน้าที่รับสายได้แต่ขอโทษ คืนนี้เราไม่มีที่ว่าง ในแสงไฟถนนที่เย็นยะเยือกผู้คนกลายเป็นเงาที่มองไม่เห็น ไม่ได้ยิน และไม่มีใครสังเกตเห็น และท่ามกลางความวุ่นวายของเมืองแฟชั่น และเทศกาลฤดูหนาว การเสียชีวิตของคนไร้บ้าน กลายเป็นสถิติตามฤดูกาล เหมือนหิมะที่ตกและตกไป แต่ความหนาวเย็นยังคงอยู่ในร่างกายที่สั่นเทา ในหัวใจที่แข็งทื่อจากการละเลย เมื่อเราคิดถึงคนไร้บ้าน เราอาจนึกถึงชายชราที่มีคราวยาว เข็นรถเข็นที่เต็มไปด้วยการกระโดด แต่หน้าตาของคนไร้บ้านในปารีสเปลี่ยนไปแล้ว ตอนนี้คนรุ่นใหม่มีความหลากหลายมากขึ้น มองไม่เห็นทุกคืน คนหนุ่มสาวหลายร้อยคน นอนในทางเดินรถไฟใต้ดิน บนม่านนั่งในสวนสาธารณะ หรือในมหาวิทยาลัยที่ร้าง ผู้คนหลานบ้าน พวกเขาไม่ได้เป็นคนขี้เกียจว่างงาน เพราะตราบาปที่ทำให้เราเชื่อ นักเรียน นักศึกษา ผู้หางาน หรือคนหนุ่มสาวที่หนีออกจากบ้าน เพราะความรุนแรง การละเลย หรือการปฏิเสธ หนึ่งในนั้นคือยาซิน เขาอายุเพียง ยี่สิบเอ็ด ปี
เขาเดินทางมาจากมาร์กเซยเพื่อศึกษาในปารีส แต่ทุนการศึกษาของเขายังไม่มาถึง เขาทำงานพาร์ทไทม์ที่ร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด แต่เงินเดือนของเขาแทบจะไม่พอจ่ายค่าเช่าบ้าน ในห้องเล็กๆ ในเขตชานเมือง ภายในเวลาไม่กี่สัปดาห์ เขาก็กลายเป็นคนไร้บ้าน ตอนนี้เธอใช้เวลากลางคืนในห้องสมุดของมหาวิทยาลัย ที่เปิดตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือในรถไฟฟ้า ใต้ดิน ขบวนสุดท้ายก่อนที่รถจะจอด เธอยังคงถือหนังสือเรียนอยู่ แต่ไม่มีที่ไป จากนั้นก็มีผู้อพยพ ผู้อพยพที่ไม่มีเอกสาร ผู้ขอสถานะผู้ลี้ภัย เหยื่อของความขัดแย้ง พวกเขามาด้วยบาดแผลจากประเทศบ้านเกิดของตน โดยหวังว่าปารีสจะให้โอกาสพวกเขาอีกครั้ง แต่ที่นี่พวกเขาพบกับอุปสรรคทางกฎหมาย ความสงสัยทางสังคม และระบบที่ตอบสนองช้าเกินไป พวกเขาอาศัยอยู่ในเต็นท์ที่เรียงรายอยู่ใต้สะพานลอยทางด่วน ใกล้สตาลินกราด หรือพอร์ตเดลาชาเพล เต็นท์ที่ไม่มีอะไรมากกว่าสัญลักษณ์ของความล้มเหลวของนโยบายบูรณาการ และสำหรับคนหนุ่มสาว สถานะการมองไม่เห็นเป็นสิ่งที่เจ็บปวดที่สุด เพราะพวกเขาเติบโตมาในโลกที่สัญญาว่าให้ความเท่าเทียม แต่กลับแสดงให้เห็นความเป็นจริงที่แตกต่างอย่างมาก ท่ามกลางค่ำคืนที่หนาวเหน็บของปารีส และความเงียบของตรอกซอกซอย ในเมืองแสงสว่างเพียงเล็กน้อยยังคงหลงเหลืออยู่ มันไม่ได้มาจากพระราชวังของรัฐบาล หรืออาคารรัฐสภา แต่มาจากมือของประชาชนทั่วไป ที่ปฏิเสธที่จะนิ่งเฉย พวกเขานำกระติกน้ำร้อน พร้อมผ้าห่มชาร้อนมาด้วย และบางครั้งก็มีเพียงรอยยิ้มและการทักทายแบบมนุษย์ ร้านอาหารก็เกิดขึ้นน้อยลง ยูโทเปีย ห้าสิบหก และโครงการเล็กๆ ที่ไม่เปิดเผยตัวตนอีกหลายสิบโครงการ พวกเขาไม่ต้องการเวที พวกเขาต้องการเพียงสิ่งเดียวเท่านั้น ที่ไม่มีใครรู้สึกโดดเดี่ยวบนท้องถนน รัฐบาลได้ให้คำมั่นสัญญา แต่คำมั่นสัญญาก็คือคำมั่นสัญญา ระบบช้าเกินไป เป็นระบบราชการเกินไป บางครั้งก็โหดร้ายเกินไป ในความเงียบ การห้ามแบ่งปันอาหาร การขับไล่เต็นท์และลำดับความสำคัญที่เอนเอียงไปทางสุนทรียศาสตร์ของเมือง ไม่ใช่เรื่องชีวิตของมนุษย์ นี่ไม่ใช่แค่เรื่องของงบประมาณเท่านั้น นี่คือเรื่องของการแบ่งฝักแบ่งฝ่าย เพราะเมืองที่ให้พลเมืองได้นอนหลับบนท้องถนน ได้สูญเสียจิตวิญญาณไปบางส่วน